แดง ชาโด จิ๊กโก๋สามช่า
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ใน conversation บทที่ สอง ค่ะ อย่างที่บอกไปบทที่ สอง พูดถึงเรื่องงานบ้าน บทสนทนาก็เลยหนีไม่พ้นบทสนทนาเรื่องงานบ้านระหว่างแม่กับลูกนั่นเอง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยได้ไหมล่ะค่ะ บทสนทนานะคะในหน้าที่ สิบ นั้นนะคะ ก็จะเป็นการพูดคุยเรื่องงานบ้านระหว่างแม่กับลูกนั่นเองนะคะ แม่กับลูกนะคะแม่เริ่มก่อนเลยไหนแม่บอกว่ายังไงคะ Look, this room is mess. Just look at it. There are clothes everywhere and these socks. Phew, you have to put them in the laundry. แม่พูดว่ายังไง แม่บอกว่า look ห้องนี้ทำไมมัน mess จังเลย เด็กๆขีดเส้นใต้ mess mess แปลว่าสกปรกนะคะ Just look at it. ดูสิลูก There are clothes everywhere. มีเสื้อผ้าอยู่ทุกที่เลย And these socks, phew และถุงเท้าพวกนี้ you have to put them in the laundry. ลูกต้องเอามันไปที่ซักผ้าได้แล้ว ลูกได้ยินดังนั้นก็เลยบอกว่าไงคะ I wore these socks only once, Mom. เด็กๆขีดเส้นใต้คำว่า wore wear wore worn สวมใส่เป็น verb อดีต แปลว่าสวมใส่ ผมเนี่ยได้ใส่รองถุงเท้าเหล่านี้แค่ครั้งเดียวเองแม่ครับ ขีดเส้นใต้ once ออกเสียงพร้อมกัน only once once แปลว่าครั้งเดียว ผมใส่ไปแค่ครั้งเดียวเองแม่ แม่ก็เลยบอกว่า Yeah, you put them on on Monday and today is Friday. Oh my gosh. แม่บอกว่าอะไรคะ น้องใส่ถุงเท้าพวกนี้ไปตั้งแต่วันจันทร์นะลูก แล้ววันนี้วันอะไร Friday วันศุกร์แล้ว This room smells like a zoo. ลูกรู้ไหมว่ากลิ่นห้องลูกตอนนี้เป็นสวนสัตว์ไปแล้วเรียบร้อยนะ When was the last time you cleaned Willie's cage? When was the last time you cleaned Willie's cage? แม่ถามว่าแล้วลูกอะทำความสะอาดกรงของวิลลี่ล่าสุดเมื่อไหร่พูด ลูกได้ยินดังนั้นก็เลยบอกว่าอ๋อ last week อาทิตย์ที่แล้วครับแม่ I don't have to do it every day. ผมไม่ต้องทำความสะอาดกรงทุกวันหรือเปล่าแม่ Ferrets are clean animal. พังพร ferrets ขีดเส้นใต้ ferrets พังพรเนี่ยเป็นสัตว์ที่สะอาดนะแม่ไม่ใช่สัตว์ที่สกปรก ผมไม่ต้องทำทุกวันหรือเปล่า พูด แม่ก็เลยบอกว่า you have to clean up this room today. น้องต้องทำความสะอาดห้องวันนี้เข้าใจไหม ลูกก็เลยบอก Can I do it tomorrow, Mom? แม่ครับขอทำพรุ่งนี้ได้ไหม มีต่อรองนะ No, you can't. ไม่ได้ You have to do it today. ทำวันนี้ ลูกจะต้องทำวันนี้ ไม่ไหวแล้ว แม่ไม่ไหวแล้ว ลูกก็เลยบอก But Mom, I have football practice and after that I have to แต่แม่ครับ ผมมีเตะบอลนะแม่ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะต้องได้ไปทำจุดจุดจุดหลายอย่างเลยแม่ แม่ก็เลยบอกว่า today or you are grounded วันนี้เท่านั้น ดูปากแม่วันนี้อ่าไม่งั้นลูกจะต้องโดนอะไรคะลูก grounded เด็กๆออกเสียงพร้อมกัน grounded grounded แปลว่ากักบริเวณค่ะ อารมณ์ประมาณแบบ ไม่ให้ออกจากห้องอะไรเงี้ยค่ะ ซื้อข้าวกล่องมาให้ โดนกักบริเวณไปอีก ให้อยู่ในห้องสวนสัตว์นี่เลยค่ะ ไม่งั้นถ้าไม่ทำวันนี้จะต้องโดน grounded ใช่ไหมแม่บอก ลูกก็เลยพูดว่า Mom please แม่ครับได้โปรดโอ้โห ลูกเป็นลูกที่ธรรมดาไหมคะ ไม่ค่อยธรรมดา บทสนทนานี้ก็ได้จบลงไปเนาะระหว่างแม่กับลูกคุยกันนะคะ ก็ให้พวกเราวิเคราะห์ดูนะคะ ว่าใครมีวินัยใครโหดร้ายนะคะ